สวยมาก
คันนี้รุ่นอะไรครับ
คันนี้
ได้สโลแกนแล้วนะ สโลแกนคือ
ดุดันไม่เกรงใจใคร Ford Ranger Raptor
ใช่ครับผม ตอนนี้ก็คือเป็นที่ฮิตมากใน TikTok นะครับ ก็คือเป็นรุ่น
ค่ะ
Ranger Raptor นะครับ ซึ่งตัวนี้มีการปรับเปลี่ยนอัปเกรดจากตัวปี สองพันยี่สิบ เนี่ย
อ่ะ
เยอะมาก
จริงหรือเปล่า
นะครับปรับเปลี่ยนใหม่หมดเลย
มีอะไรบ้างที่เขาปรับเปลี่ยนคะ
หัวใจร่างกายวิญญาณเราเล่น
หมายความว่า
เครื่องยนต์ครับช่วงล่างครับ
อ่า
แล้วก็เทคโนโลยีใส่มาครบครันเลย
ค่ะ
คือท็อปที่สุดแล้ว
อืม คือท็อปที่สุดแล้ว คือถ้าใครบอกว่าสายออฟโรดอยู่แล้วด้วย
ใช่
ใครที่ชอบความเร็วความแรงและความปลอดภัย
ใช่
Raptor คันนี้อ่ะ
ใช่อยู่ในคันนี้คันเดียวเลยใช่ครับผม
อยู่ในคันนี้ทั้งหมดเลยไปดูด้านหน้าได้ไหมรูบี้จะซื้อภายใน สาม สอง หนึ่งดุดันไม่เกรงใจใคร Ford Ranger Raptor
โอเคครับ คันนี้ราคานะครับหนึ่งล้านแปดแสนหกหมื่นเก้าพันบาทครับ ราคาขนาดนี้ได้ออปชั่นขนาดนี้อาทิเช่นนะครับ
ค่ะ
ระบบช่วยถอยจอดอัจฉริยะ ซึ่งเราไม่ต้องทำอะไรเลย
อ๋อว้าว
ไม่ต้องจับพวงมาลัยไม่ต้องเหยียบคันเร่ง ไม่ต้องเปลี่ยนเกียร์เลยนะครับ รถคันนี้ทำให้นะครับ แล้วก็มีกล้อง สามร้อยหกสิบ องศาให้ครับผม
อืม
รอบคันเลยพร้อมกับไฟครับ น้องรูบี้ดูด้านโน้นได้เลยครับ เป็นไฟ
ค่ะ
Matrix แอล อี ดี ช่วยในเรื่องของการขับขี่เวลากลางคืนเวลาเราเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาเนี่ย ตัวหลอดไฟเนี่ยจะหมุนตามวงเลี้ยวของพวงมาลัยด้วย
อ๋อ แปลว่าเวลาบางครั้งเนี่ยเราขับรถทางมืด
ใช่
เขาก็จะแบบมีจุดโฟกัสให้เลยว่าอ่าทางมันมืดนะเขาจะหาจุดโฟกัสให้ดีมากเลยอ่ะพี่เต้
ใช่ครับผม ใช่ ใช่ครับผม แล้วก็คันนี้ด้วยเครื่องยนต์ครับเป็น วี หก นะครับสามร้อยเก้าสิบเจ็ด
ค่ะ
แรงม้า แรงบิดถึง ห้าร้อยแปดสิบสาม นิวตันเมตรนะครับ ให้เยอะๆขนาดนี้
อืม ค่ะ
ขับเสียงธรรมดามันจะไม่ค่อยสนุก
อ่า
มีปรับเสียงท่อด้วยนะครับใช่
จริงหรือเปล่า แล้วเราปรับได้ยังไงบ้างคะ
มีสี่เสียงเลยครับ
สี่เสียงเลยมีเสียงอะไรบ้างคะพี่เต้
ใช่ครับเสียงเงียบคือเวลาอยู่ในหมู่บ้านเราไม่ต้องการให้ชาวบ้านเนี่ยเขารบกวนเราเราไม่ต้อง
อ่า
ไม่ต้องการรบกวนชาวบ้านเนาะ
เพราะเราดุดันเนาะ
ใช่เราก็เงียบๆไว้ก่อนแต่เวลาเราไปลุยหรือไปซิ่งเนี่ยครับเราสามารถปรับโหมดได้โหมดปกติโหมดสปอร์ตหรือโหมดบาฮานะครับทำให้เสียงเนี่ยเร้าใจและขับสนุกยิ่งขึ้นด้วย
<laughs> ค่ะ อืม โอ้โห
เนี่ยในตรงนี้ใช่
พี่เต้ราคาเท่าไหร่นะ
หนึ่งล้านแปดแสนหกหมื่นเก้าพันได้แล้ว
โอเค รูบี้จะซื้อภายใน สาม สอง หนึ่ง
โอเค
ดุดันไม่เกรงใจใคร Ford Ranger Raptor